ครับกลับมาพบกันเราใน JOK นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ
สวัสดีครับผมกับผม JOK นะ ก็จะเป็น Dimension
Dimension กับ Dimension นะครับผมจะเป็นตัวดีกับตัวร้ายนะครับผมนั่นก็คือสาย Reverse สายไดยาร์ด Reverse บวกไดยาร์ดกับสายเกรทไดไคเซอร์นะครับ สุดยอดหุ่นยนต์สามมิติเกรทไดไคเซอร์
สามมิติ เซอร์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 
มีเอ็กโคด้วยนะครับผม
นี่ครับอุ้ยจับขึ้นมาพอดี
สัตว์แม่งพูดจนเจ็บคอเลยเฮีย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ
ศาสตร์ยังไม่เล่น นู่นนู่นนู่นมุก5 บาท10 บาทไปเล่นไกล
ขอบคุณครับ
ซองอะไรเนี่ย ซองอะไรไม่ได้เกี่ยวไดเมนชั่นเราไม่เคยมีซองเกี่ยวไดเมนชั่นเลยนะ
Delete
แม่ง เปิดเพลงสิ
You delete go my way
เปิดเพลง 1 2
คุณได้อะไรมาเนี่ย
3 4 5กูตัดใหม่ได้ไหมอะไรเอาไป
ผมขอได้ไหมเนี่ย โอเค ผมขอนะ ผมอยากได้อ่ะ ทำไมคุณทำกับผมนี้
อย่ามาไร้สาระกับกู ขอร้อง อู้มาแล้วมารัวเลยทำไมเงียบ
ไม่ใช่
จะได้ยินเสียงตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งรัวนะครับผม
ใช่ตื้อดึงตื้อดึงคืออุลตร้าแมนกำลังหมดพลังนะฮะ อุ๊ย
เฮ้ยโอ้โหมีมาร์กอะมาร์กการ์ดกูเฮ้ย
มาเฮียอะไรล่ะ ไม่อยากโดนบินกูจะพูดมาสักกระเบิดมาแล้วตอนแรก โอ้โห
เช็ค เช็ค เช็ค14 14โว้ย14 11กูเริ่มก่อน จั่วนะครับ ไม่อยากไลฟ์เป็นตัวนี้เลยสุดแกร่ง จบเธอแล้ว
ดื้อ
โอ้ทำไมกูไม่ได้ตัวนั้นบ้างวะเฮียแม่งเซ็งเลยเข้ามาเลย
นี่ตีเลย ฮิว
เช็คกันเบเบ้ฮิลเหมือนกัน
อุ้ยชนจักรแร้
จะแรเบีย ตีแวนไรอยู่ดีม
เรียวดี เข้ามาเลย
เช็คอุ้ยตีแวน12ขอหมื่น จบเทิร์นแหละ
ฮิวทริกา
อะไรฮิวออก2ใบนะโกงกว่าเฮ้ย เฮ้ยโจจักแร้เหมือนกันแต่ขอโทษนะครับทางนั้นเป็นฟรอยนะ
นี่ฟอยด้วย
เฮียแม่ง
จักรแร้บูตีข้าง
อยากได้เอาไป
10ตีแวน ชินชิโอชา
หมื่น
แวน
เข้าไปเลย
คิเอ้ย
จุ๊บ วัน
เข้าก่อนเลย
บวกไปไอ้นี่ด้วย
เข้าก่อนเลย
first check โอ้มาแล้ว
อุ้ย
second check โอ้
แวน
โอ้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 
เฟิร์สแตนดอฮะ มาเหมือนกัน 16เดี๋ยวนะ
เท่าไหร่
16 บวก 5 21 22 23แวน
รู้23เลยเหรอ
ครับผม
โอ้ยจั่วเลย เช็คคือ
ฮิว
พลังข้างไม่ได้ดึงอีกสามจริงๆหิวมึงออก3ใบได้สัตว์
บวกข้างเซคันเช็คคี
โอ้ไม่ขี้อีก
พลัง ใส่ข้างนี้เลย
จัดไป
จั่วหนึ่งด้วย
First check Second check พลังแวน
เป็น16 20 โอเค
5,000
แต่การเลยไม่เล่า
เอ้ารออะไรล่ะครับคุณโถเอ้ย
โซโนญาติป่วยมึงอะมาเหอะ
วึบ วึบ วึบ
จัดมา
แวน
2-1
เย่
2-1 เดี๋ยวนะ 3-1เอาดิ
มันต้องอย่างนั้นดิโถเอ้ยคนเรา
ไหนอะ ไหนอะโอ้
คนเราไอ้เหี้ยทำไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้เลยตีแวน
กาดปงกาดป่วยโถฮิวอุ้ย4ใบแล้ว
กู 4ใบแล้วตายแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหมา ฟูฟรี ประทานพลังมาหน่อยลูก
โอ้โหแม่งกูเกลียดมัน
เดี๋ยวนะ นี่
ดาดาน
นี่ผมรู้ว่าคุณ เนี่ย แหวเลยอยู่คิริโตไม่เว สถานการณ์กลับกันแล้วนะฮะทำไมคุณน่าเครียดแทนผมเลยฮะ
เออว่ะ เดี๋ยวนะขอคิดก่อน
ไดเมนชั่นมันต้องอยู่ข้างกู18เอง หมื่นได้หนึ่ง 15,000 2ได ส่งได้ก็แค่มีความเสี่ยงการเสี่ยงก็ไม่ควรลงทุนปล่อยไปเลยจะง่ายกว่า
PG
โอ้ยมันทิ้งคู่เลย
PG 2 ใบด้วย
อุ้ยไดเมน อุ้ยจักรแลเปียก วี16แวน
ปล่อยพลังแวนดอตีไม่เข้า
อีกสัตว์
ตีข้างตัวเดียว
14ขอ5,000
กูไม่ให้ด้วยอะ
โอเค
จัว
ไหลเบรกมา อุ้ย2คริ
ความหนึ่งนะครับผม
ทิกหนึ่ง3คริอุ้ยเปิดได้อีกที4คริอุ้ยกะจบเกมรอ เมื่อกี้กูขอโทษ
ตอนนี้เป็น 23
เมื่อกี้กูขอโทษกูขอโทษ
23 23 ถอยไป
กูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษเพื่อน
ถอยไป ยัดแม่งบวกแวนเนี่ย
อุ้ยเป็นเท่าไหร่
27 อีเวนคว่ำ3ได้
27ตีแวน
ใช่ใช่
21 31
เตะใบเดียวแตก
41
เตะใบเดียวเหลือ 31 แตกอยู่ดี
เหลือ 31
ได้นี่อันนี้1กับ1เช็ค
นี่เลย
ถ้าเตะ2ใบนี้เหลือเท่าไหร่
อันนี้บวก 15,000 เองเป็น26 ต้องเตะ2
แตก เตะ2ใบ first check อุ้ยไม่มาว่ะ เตะไปก่อนใบหนึ่ง
ฮะ
โอ
โอ้
้
ยอยู่คิริโตไม่เว
ย ตีแวน
อะไรนะ
ตีแวน
อะไรนะ
ตีแวน ตีแวน เตอเตอทำไมของกูมันทั้งกากขนาดนี้วะเฮียแม่ง
เมื่อกี้มึงทำอะไรกู
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มึงทำอะไรกู
มึง3แดม
เมื่อกี้มึงทำอะไรกู
เอาดิก็เอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยเพื่อนเอาดิ เอาดิลงมาให้หมดนั่นแหละลงมา
อย่าท้าบวก 5บวก 5บวก4เอาลงเลย
เออเออ เออ เออ
แวน
เท่าไหร่
บวก4ด้วย10เดี๋ยวนะ18 19 20 24
24
18 19 20ใช่บู2,000อ่ะ20 20แล้วก็บวก
เข้ามาเลยดีกว่า
จัดให้
เข้ามาเลยดีกว่า กูต้องมีฮิวบ้างแหละเพราะกูได้ไปแค่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละเก็บเล็กเลยเก็บเล็กเลยเก็บเล็กเลย
กูลุกขึ้นนะกูลุก อุ้ยลุกเมื่อกี้ใครทำอะไรกูลุกกูลุก
เก็บ เล็กเก็บเลย
กูลุกอะไรอะเมื่อกี้อะไร กูบอกแล้วไดเมนชั่นต้องโอ้โห ไดเมนชั่นต้องอยู่ข้างกู
แม่งแอดเพชรแม่งเล่นโคตรกากเลยครับผม
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้บอกอะไรมันเจอไดเมนชั่นกู
อะไร อะไร อะไร
แม่งเอ้ย โอ้ก็จบกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้ไอ้เพชรพูดแบบนี้เลยก็จบกันไปแล้วนะครับโธ่ไอ้ควาย อุ้ยพูดคำหยาบขอโทษครับผม
โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าเล่นผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไม่จบไปแล้วครับกับ Dimension แล้วก็ Dimension
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด Subscribe นะครับกูเกียรติแอดออม
ใช่กดแชร์ กด Subscribe ติดตามและอีกช่องทางหนึงคือ Facebook ไว้กับดีจีคิดนะครับผม
ครับผมทั้ง GG Kid Thailand และ GG Kid by JOK and KOJ นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครกำลังตามหาซิงเกิลหรือว่า
single card นะครับทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยนะครับเรามีร้านแนะนำ CJR นะครับผมเมกะพลาซ่าชั้น 5 นะครับผมเป็นสปอนเซอร์เราเองนะครับผม
ครับผม ส่วนถ้าเกิดใครแบบว่าอยาก
อย่าหาที่นั่งเล่นในตอนนี้
ที่แบบอยู่โซนปิ่นเกล้า
ครับผมแบบ ปิ่นเกล้านะครับก็ให้เชิญเข้าไปที่พ่อพี่บูกองนะครับผมอยู่ซอยบรมเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่อยู่ข้างโลตัสปิ่นเกล้านะครับก็เดินตรงเข้าไปร้านอยู่สายมือครับผม
บูกองนะฮะ ซ้ายมือครับซ้ายมือแหมพี่
สายมือครับผม
แพ้หน่อยนี่พูดรัวๆผิดๆเลย
อะไรมึง โหย้ำกูจังเลยเหี้ยกูจะเลิกเล่นแม่งนะกูไม่เล่นแล้วหลังจากนี้จะไม่มีแอดเพจอีกต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ